สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ไอ เอ็ม ยู ที ที News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวที่เดชงามเหลือหรือว่าทันจนนงามเหลือนะครับพูดคุยกันสาระดีๆนะฮะ วันนี้ผมหยิบยกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ณตอนนี้เนี่ยคนถูกแอบอ้างเยอะมากก็คือว่าใครที่หน้าตาดีหน่อย แล้วก็คุณเอารูปของตัวเองเนี่ยไปโพสต์ลงในออนไลน์ปรากฏว่ามีผู้ก่อเหตุนะครับแฝงตัวมาไปเอาภาพคุณเนี่ยเพื่อสวมรอยไปหลอกคนอื่น นะแล้วก็ชักชวนให้ลงทุนเขาเรียกว่า hybrid scam นะฮะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีผู้ประกาศนะครับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยของไทย พี บี เอส นะฮะ เขาก็มาปรึกษาผมบอกพี่พี่เดียวช่วยหนูหน่อยหนูโดนเอาภาพไปถูกแอบอ้างเนี่ยหลอกคนอื่นเยอะเลยต้องทำยังไงดี ผมเลยบอกว่าอ่ะน้อง เขาชื่อน้องนุ่นนะ แจ้งมาในระบบร้องทุกข์ของไทย พี บี เอส แล้วกัน นะครับให้ทำตามขั้นตอนแล้วก็ไปแจ้งที่ตำรวจไซเบอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับก็มีทางออกนะครับเพราะว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยเราต้อง ดูแลสิทธิ์ของตนเอง เพราะว่าเราถูกแอบอ้างไปหลอกคนอื่นนะคนอื่นเข้าใจผิดได้มันจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ นี้วิธีการเป็นยังไงนะครับรวมถึงมันมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะเตือนภัยสำหรับผู้สูงวัยหน่อยที่ว่าอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ลูกหลานทั้งหลายนะครับหากว่าคุณปล่อยให้ผู้สูงวัยอยู่บ้านคนเดียวนั้นมีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่า ได้คุยกับ บุตร ชายของหญิงคนหนึ่งนะ เขาอ้างว่าแม่เขาเนี่ยถูกชาย สองสาม คนเนี่ยหลอก ทำให้เสียเงินเป็นหลักแสนบาทเลย เอาเรื่องนี้เป็นยังไงนะฮะไปฟังบางช่วงบางตอนครับในรายการสถานีประชาชนยกกำลังสามทางออนไลน์นะครับ มีข่าวแบบเป็นกันเองสบายๆนะครับใน TikTok นะเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับเป็นช่องใหม่ของเราก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะช่วยกันส่งต่อนะครับสร้างภูมิคุ้มกันครับในช่วงบ่ายแบบนี้
ค่ะ
สิบสาม สิบห้านาฬิกาสิ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะเริ่มเริ่มอื่นไปตอนช่วงบ่ายแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับภาพที่ผู้ชมเห็นด้านหลังนี้นะฮะ นี่คือน้องนุ่นบุษรินยิ่งกิติกุลนะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ดำเนินรายการเนาะรายการหนึ่งของไทย พี บี เอส ฮะถึงขั้นว่าจะต้องไปร้องตำรวจไซเบอร์
อืม
อืม
เพราะอะไรฮะทนไม่ไหวละ มีคนแอบอ้างรูปของเธอเนี่ยไปสร้างเพจใหม่
ใช่
สร้าง Facebook ใหม่สร้าง ไอ จี ใหม่สร้างนู่นสร้างนี่เพื่ออะไรฮะเพื่อไปลวงผู้คนต่อหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็ชักชวนให้ลงทุน
อืม
เป็นแบบประเทรดบ้างสกุลเงินดิจิทัลบ้างหรืออื่นๆอีกมากมายเนี่ยต้องปริ้นมาแบบนี้เยอะจัดอ่ะ
ยี่สิบกว่า
ใช่
account อะค่ะที่ไปเจอส่วนใหญ่แล้วเป็นหน้าพี่นุ่นนะแต่ว่า
โอ้
ค่ะ
ชื่ออะไม่ใช่พี่นุ่นบุตรศรีรินนะคะเป็นหน้าพี่นุ่นลักษณะของเขาและการวิธีการของเขาก็คือเขาอะมักจะไปทักผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
ใช่
ครับ
อืม
เรียกว่าที่รัก
นานมาอีกแล้ว
แต่ไม่ใช่พี่นุ่นนะคุณผู้ชมเรายืนยันว่าไม่ใช่พี่นุ่นทักไปนะเป็นมิจฉาชีพ
เป็นเป็นคนอ่า
ทักไปที่ร้องที่รักบ้างแล้วก็ชักชวนขอให้ลงทุนหน่อยขอให้จ่ายเงินหน่อยบางเคสเสียหายหลักพันบางเคสเสียหายหลักหมื่นพี่นุ่นกระซิบนอกรายการบอกว่าบางเคสโอนไปหลักล้านนะคะ
อา
เออ
อุ๊ย
แล้วว่าบัญชีปลายทางไม่ใช่บัญชีพี่นุ่นบุษรินอีกด้วย
ค่ะ
บัญชีใครก็ไม่รู้ซึ่งเป็นบัญชีม้าหลายบัญชีมาก
อืม
แล้วถามพี่นุ่นพี่นุ่นไปรู้ได้ยังไงว่าเขาเอา เฟซบุ๊ก ตัวเองไปแอบอ้างแบบนี้ พี่นุ่นบอกว่ามีคนทักมาเยอะนี่โกรธเลยนะเนี่ยไปโกรธอยู่ใน
แม่ม่ายสายโสด เพราะว่าเอารูปไปโพสต์อยู่ในกลุ่ม
เออเป็นดิฉันก็โกรธนะคะเป็นแม่ไม้สายโสดนี่ปรากฏ
ใช่ อืม
น้องยังไม่มีแฟนนะ
ว่ามีผู้เสียหายหลายคนเขาทักมาที่
เออ
Facebook ส่วนตัวจริง
อืม
หรือบางคนก็ทักกับเพื่อนพี่นุ่นมาถามอุ้ยคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ค่ะ
ความจริงเขามาชักชวนเราลงทุนนะเรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา
คือ
อืม
แรกๆบอกจะปล่อยผ่านแต่หลังๆปล่อยผ่านไม่ได้
นานมากแล้วอะที่อ่าผมเป็นเพื่อน Facebook กับน้องนะ
ค่ะ
ก็เห็นว่ามีการไปร้องเรียน
ถูกต้อง
ไปลงบันทึกประจำวันมานานแล้วอ่ะ
หลายครั้งแล้วนะคะ
เออน้องก็ปรึกษามาสักระยะหนึ่งแรกๆก็ก็คุยกันเหมือนว่าเป็นเรื่องขำๆอ่ะแต่ว่าไปไปมาเนี่ย เอารูปแบบที่ตัวน้องนุ่นเองพยายามที่จะเคลื่อนไหวในใน Facebook ของเขาเนาะ
ค่ะ
เออว่าชีวิตประจำวันอะไรเป็น
ในไอจี
อืม
อะไรยังไงบ้าง
อืม
ใช่
สุดท้ายเนี่ยคือว่าไปโพสต์สร้างใหม่สร้างสื่อออนไลน์ใหม่แล้วก็ไป add ผู้เสียหายเป็นเพื่อน
อืม
อืม
แล้วก็ลวงเหยื่อนะครับให้ร่วมลงทุนด้วยก็เป็นการหลอกลวงนะอย่างที่เราคุยกันบ่อยๆคือ
อืม
hybrid scam เนี่ย จากคล้ายๆว่าต้นทางก็คือว่าผู้ก่อเหตุนะตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าตกลงแล้ว เป็นทุนจีนไหม
อืม
หรือว่าไทยเนี่ยพยายามที่จะเลียนแบบของทุนจีนเพื่อมาลวงคนไทยด้วยกันต่อนี่เอง
อืม เพราะแบบนี้อะ
อืม
ทางพี่นุ่นเองก็ไม่กล้าที่จะโพสต์ภาพส่วนตัวเลยนะ
ครับล็อกไว้เลยอะเป็น private
ใช่
นี่ก็คุยกันว่าเออให้ให้นุ่มทำเป็น private ดีกว่าไหมเพราะในเมื่อเราเนี่ยตกเป็นเป้าหมายไปแล้วอะ อย่างพวกเราเองฮะแม่นานๆจะโดนสักทีหนึ่งล่าสุดอะไรนะ
อืม แต่พี่เดียวกับพี่ปุกแป้งก็คือโดนเว็บพนัน
เว็บพนัน
ครับ
ออนไลน์
เออนี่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 ตัด
นี่
ตัดต่อคลิปวิดีโอไป
อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่อืม
ตัดต่อคลิปวิดีโอไปนะแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยโปรโมทเว็บพนันออนไลน์
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณผู้ชมค่ะเราไม่มีนโยบายแบบนั้นเนาะพี่เดียวเนาะรายการของเรายืนยันว่าไม่มีนโยบายโปรโมทเว็บพนันออนไลน์แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นใครเจอแบบนี้คุณอย่าไปลงทุนนะคุณอย่าไปหลงเชื่อนะ
ใช่ เออช่วย
กด
อืม
report ให้หน่อยและสังเกตนะคุณผู้ชมฮะผู้ก่อเหตุพยายามลวงนะเห็นตัวเขียวๆกลมๆใช่ไหมแล้วก็ไลฟ์เนี่ย
report อืม ค่ะ
ค่ะ
แบบทำเป็นเหมือน user ติดตามเนี่ย
ไลฟ์อยู่เหรอ
อือฮึอือฮึ
โหเป็นล้านนี้ไม่ใช่ฮะเขาเขียนข้อความไปฮะ แต่บางคนคือว่าเห็นแบบนั้นแล้วโอ้คนตามเยอะน่าเชื่อถือไม่ฮะ
อ๋อ
อืม
มีวิธีการเนี่ยทำพาดหัวแบบนี้ทำโปรยแบบนี้พอคุณกดเข้าไปเท่านั้นแหละเสร็จเลยเข้าไปในเว็บไซต์
ค่ะ อืม
ของผู้ก่อเหตุทันทีฮะต้องบอกงี้นะเราไม่ได้มาโปรโมทให้เขาแต่เป็นการเตือนภัยเมื่อไหร่คุณเห็นเนี่ย
ค่ะ
เว็บลิงก์แบบนี้ ยู อาร์ แอล แบบนี้ห้ามกดเข้าไปอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ
อืม
อืมอย่ากดเข้าไปนะความจริงดิฉันโกรธนะ
ค่ะ
เออโกรธนะเอาภาพไปใช้แบบเนี้ยเพราะว่าปกติแล้วเราเตือนภัยสังคมมาตลอดและคิดดูถ้าหากมีคนหลงเชื่อแล้วไปลงทุนจริงๆ
อืม ครับ ครับ
ใช่
พี่เดียวเชื่อไหมน้องแป้งก็ดูอ่ะคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันแปะลิงก์เนี่ยไว้เยอะแปะลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของการชักชวนลงทุน
อืม
โอ
แล้วก็มีการแปะลิงก์เว็บพนันออนไลน์เยอะมาก
้
อืม
เป็นร้อยๆเอ้ยไม่ร้อยเป็นนับพันคอมเมนต์น่ะ
ใช่ เพราะว่าคนถูกใจห้าพัน
เยอะมากอ่ะ
กว่าคนนะยังถูกใจเย้อะกว่าเพจที่เราโพสต์ภาพเตือนภัยอีกนะเนี่ย
โอ
เออ
ครับโอ้อย่างนี้มีความเสี่ยงนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าในคอมเมนต์นั้นเนี่ย มีการชักชวนลงทุน
ค่ะ
อืม
เป็นไปได้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นอาจจะเป็นทุนต่างชาติหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยมาทำเพจแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ยิง ad โฆษณานะ
ค่ะ
นี้ใครที่อยู่ในวังวนของการเล่นพวกเกี่ยวกับการลงทุนพนันอะไรเงี้ยอาจจะเจอ แต่นี้ที่เห็นเนี่ยคือถึงขั้นว่าทนไม่ไหวละ
ค่ะ ค่ะ
นุ่นเองก็เลยต้องไปร้องที่ตำรวจไซเบอร์ ท่านนิเวศก็เป็นคนรับเรื่อง แล้วก็พยายามที่จะแลกเปลี่ยนแนะนำว่าหากว่าวันหนึงเนี่ยคุณตกเป็นผู้เสียหาย คุณต้องทำยังไง แคปอย่างเดียวไม่ได้ละ
อืม
คุณต้องไปดู ยู อาร์ แอล มา แล้วก็ส่งให้ที่ตำรวจไซเบอร์ด้วย
ตอนไซเบอร์ อืม
นะ ถึงจะติดตามแกะรอยได้ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคือต้องยอมรับว่า Facebook เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา report ไปเนี่ยยากเหมือนกันนะ ก็ไม่ง่ายนะที่จะทำให้เขาปิดได้เนี่ย
ถูก
อืมต้องใช้ปริมาณเยอะพอควร
ใช่
ครับ
ในการกดเข้าไป report นะคะ
เออ
TikTok ก็ถูกปลอมเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้โหเยอะฮะ
อืม
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้นะ ใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ อย่างน้องอ้อมน้องแป้งนะทำ TikTok เนี่ย
อืม
เตือนเลยนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยได้เบาะแสมา แล้วก็โดนกันบ้างแล้วล่ะ จะมีคนที่แอบอ้างว่าอยู่เอเจนซี่นู่นนี่นั่นน่ะ
อืม
อืม
ติดต่อมาอ่าเดี๋ยวช่วยรีวิวหน่อย ขอ rate ราคา rate card หน่อย
ค่ะ
นะ แล้วเขาจะลวงให้คุณเนี่ย add ไลน์นะฮะ
อืม
คุณอย่าไปเชื่อนะครับ อย่าไป add ใช่ไหม
อุ๊ยโดนเหมือนกันเลยพี่เดียวพี่เดียวโดนไหม
ใช่ไหม ก็มีมาอย่างนี้เรื่อยๆ
เอ อแอบอ้างเออ
จะให้ add ไลน์ให้ได้
แอบอ้างว่าเป็นเอเจนซี่ชื่อดังบ้าง
เออ
ขอมาโฆษณาสินค้าต่างๆ แต่ว่าเราไม่รับอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยรอดตัวไปค่ะ
ใช่ ใช่ฮะงั้นเตือนนะฮะ
อืม
ใครก็แล้วแต่คุณอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์นะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก แค่ปลายนิ้วเนาะ
ค่ะ
เปิดมาตาแบบกำลังส่องอยู่ อ้าว เออ ก็มีคนติดตามพอสมควรอ่ะก็อยากได้ตังค์อ่ะ
อืม
นะ แบบนี้แล้วกัน เอ่อ คุณช่วยส่ง rate card rate card คืออะไร คือแบบว่าราคาทำคลิปนู่นนี่นั่น เช่น สี่สิบวิ
ค่ะ
ห้าสิบวิ เลยก็ว่าไปตั้งราคามา
ใช่
เมื่อไหร่เราหลงเชื่อนะ เราส่งไปปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวขอ add ไลน์หน่อย add ไปถ้าเกิดเขาส่งลิงก์มานั่นแหละเสร็จเลย
อืม
อืม
เมื่อไหร่กดเข้าไปนะฮะ ถูกล้วงเลยนะ
น่ากลัวมากเลยนะ
อาจจะถูกฝังมาแวร์ได้แล้วเป็นล้วงข้อมูลของคุณ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดมีเงินผูกกับอะไรในบัญชีธนาคารอิเล็กทรอนิกส์เสร็จเลย
อืม แต่พี่เดียวกดไปแล้ว แต่ว่าไม่ผูกอยู่แล้วแน่นอนในบัญชี
ยังไงก็ไม่เจอฮะ
<chuckles>
<laughs> ยังไงก็ไม่เจอผมใช้แต่เงินสดแล้วก็เป็นถุงมา
เออ เออ ถูกต้อง
ถุงนะผมใส่ใส่ถุงมา
เป็นถุงรุ่นใหม่ เอามีการโชว์ด้วยนะ เดี๋ยวไม่เชื่อ
นี่ฮะ
นี่
ยี่สิบบาทครับ เป็นถุงนะฮะ ไม่ได้ใช่แบบ
นี่ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยนะ ไม่ได้ดูเป็นเรื่องตลกนะคะปลอดภัย
ของจริงเนี่ยผมใช้อย่างนี้นะ
ไม่เจอกับมิจฉาชีพลวงอย่างแน่นอน
โอ้ล้วงไปเถอะล้วงไปเออยังไงไม่เอาไปไม่ได้
อืม อืม
เออแต่ละคนก็มีวิธีการป้องกันตัวเองเนาะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันแบบสบายๆมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงเรื่องของให้ห่างไกลจากมิจฉาชีพในออนไลน์นะคะความจริงถามทนายเหมือนกัน
อืม อืม
ขนาดที่ต้องใส่ลายน้ำเลยไหมป้องกันเอา
อืมอืม
อืม
ไว้ว่าเราลงรูปวันที่นี้วันที่นี้อย่าเอาเอารูปเราไปแอบอ้างทนายบอกทำแบบนั้นก็โดนเหมือนกัน
เออ
ตัด
ความ
โดนหมด
ลายน้ำออกอืม
จริงไม่พ้น เนาะ
ต้องมาลายน้ำคาดตาเลยหรือเปล่าทุกวันนี้
คาดที่หน้าไปเลย
อยู่ยากกว่าพี่เดียว
อืม
จริง
อืม
เนาะอ่ะเอามาอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็อยู่ยากเหมือนกันชีวิตนี้คือมีคุณยายคนหนึ่งเขาบอกว่าเอ๊ะเขาอ่ะอาจจะถูกต้องใช้คำว่าอาจจะนะคุณผู้ชมอาจจะถูกป้ายยาแล้วก็หลอกให้เขาเนี่ยขึ้นรถไปแล้วก็ไปกดเงินน่ะ
ครับ ครับ
อืม
แต่คือภาพเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะคะว่าภัยจากกลุ่มมิจฉาชีพมิจฉาชีพมาเตือนภัยกันหน่อยล่าสุดหญิงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเขาอ้างว่าเขาเนี่ยถูกให้ไปถอนเงินกว่า สองแสน บาทซึ่งนอกจากจะสูญเงินแล้วยังทำให้ผู้เสียหายนั้นนอนไม่หลับด้วยแล้วก็เกิดความหวาดระแวงเขาบอกว่ามักจะหวาดระแวงคนรอบข้างกล้องวงจรปิดภายในตลาดผลไม้ตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองคือจับภาพชายคนหนึ่งเจ็ดสิบปีสรุปเป็นชายหรือเป็นหญิง
อืม
ชายคนหนึ่งนะคะอายุเจ็ดสิบปีผมสีขาวสวมหมวกและก็หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งสวมหมวกเหมือนกันเดินลงมาจากรถซื้อเงาะกับแม่ค้าอ๋อเป็นชายสูงอายุกับหญิงอีกคนหนึ่งมาซื้อเงาะกับแม่ค้าซึ่งเป็นผู้เสียหายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีรอบแรกซื้อห้ากิโลกรัม
มาด้วยกันหรือเปล่า ทำทีมาซื้ออืม โอ้โฮ
สักพักเดินมาสั่งเงาะอีกสองเข่งสองเข่งนะอ้อม
ค่ะ โอ๊ย
อืม
เข่งใหญ่ๆอ่ะ สองพัน กว่าบาทบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะมาเอาวันถัดไปนะปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ฮะทำไมกว่าเป็นไงน้องอ้อม
อืม ถัดไปอีกวันนะคะ กลุ่มคนเดิมเนี่ยก็เดินมาหาแม่ค้าอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีคนเดิมเนี่ยแหละ
ครับ
อืม
บอกว่าแม่ค้าก็เลยพาไปเอาเงาะที่บ้าน อันนี้ก็คือกล้องวงจรปิดบ้านของคุณยายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ
ครับ
กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็ออกอุบายบอกว่าเดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายค่าเงาะอะค่ะ มาถึงแล้วมีเงินไหม สแกนคิว
อืม
อาร์ code ได้ไหม ตอนนั้นคุณยายก็คงบอกว่าไม่มีอะนะคะ
อืม
ก็เลยตอนนั้นพาผู้เสียหายคุณยายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนี่แหละขึ้นรถไปแล้วก็ออกไปเลยนะคะ
อืม
ออกไปกับกลุ่มมิจฉาชีพนี่แหละ ระหว่างที่อยู่บนรถนะคะ น่าจะมีการพูดจาหว่านล้อมคุณยายอายุ เจ็ดสิบเอ็ดปีแม่ค้าเงาะเนี่ยแหละนะคะ
อืม
จนสุดท้ายคุณยายทำยังไงไม่รู้อะค่ะโอนเงินไปกดเงินให้เขานะคะ
อืม
แล้วก็ให้มิจฉาชีพไป สองแสน บาทด้วยกันนะคะ
ฮะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุนะคะ ลูกชายของคุณยายก็เลยพาคุณยายเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง แล้วก็ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ทั้งตลาดผลไม้แล้วก็ที่บ้านด้วย
อ่ะ
ครับ เอาแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเรามีการต่อสายคุยกับลูกชายนะ ของคุณยายท่านนี้นะฮะ ขอขานชื่อว่าคุณบีแล้วกันนะ
ค่ะ
เป็นลูกชายผู้เสียหายในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ สวัสดีครับคุณบีครับ
คุณบีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับ คุณบีวันเกิดเหตุเนี่ยคือคุณแม่อยู่คนเดียวหรือเปล่าฮะ
ใช่คนที่เกิดเหตุคุณอยู่คนเดียวพี่
อ๋ออยู่คนเดียวใช่ไหมฮะปกติแล้วคุณแม่เนี่ยอ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ยู่คนเดียวตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนครับ
ส่วนมากแกจะอยู่คนเดียวอ่ะทั้งวันนะครับพี่
ทั้งวันเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีคนอื่นเนี่ยอยู่ด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ครับส่วนส่วนใหญ่
ตอนกี่โมงฮะ
อะไรนะครับ
จะมีคนอื่นมาอยู่ด้วยเนี่ยตอนกี่โมง
คนมาอยู่ด้วยขอขออีกทีพี่ไม่ค่อยได้ยินครับ
คุณ เออ มีมีเขาเรียกอะไรมีญาติอะที่จะมาอยู่กับคุณยายฮะตั้งแต่กี่โมงเป็นต้นไปครับ
อ๋อส่วนส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นนะครับพี่ประมาณสัก
อืม
สี่ห้าโมงอะครับพี่
อืม
จะจะมาอยู่กันที่บ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ส่วนมากอะตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนประมาณสี่โมงก็จะอยู่คนเดียวครับอยู่ในสวนนะครับอยู่ที่บ้าน
ค่ะ คุณบีเหตุการณ์นี้ทำไมทั้งคุณบีเองและคุณยายจึงคาดการณ์ว่าเอ๊ะมันเป็นการป้ายยา ป้ายยาในนิยามของคุณบีคืออะไร
อ๋อเพราะ ก็พอดีแม่ผมเขาบอกไว้ครับว่าอ่าพอดี ตอนที่ขึ้นรถไปกับอ่าคนร้ายอะครับพอดีคนร้ายขอจับมือกับคุณแม่ครับ
อืม
ก็เลยเหมือนว่ารู้สึกตัวเหมือนโดนหลังจากที่ว่าโดนจับมือไปแล้วตะลึมตะลือครับ
อืม
มีอ่าทางคนร้ายก็ขอยืมเงิน ขอยืมเงินแล้วปกติแม่ผมไม่เคยให้เงินนะครับ แล้วคนร้ายบอกว่าขอยืมเงินคุณแม่ก็เลยมาที่บ้าน เพื่อจะมาสมุดบัญชี
อืม
เพื่อจะให้คุณแม่ผมครับไปถอนเงินที่ธนาคารธกสครับ
อืม
อืม
นี่ผมถามแบบตรงไปตรงมานะเพราะว่าที่ผมถามว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยผมสงสัยอยู่ว่าเอ่อคุณยายจะตกเป็นเป้าหมายแล้วผู้ก่อเหตุอาจจะมีการ
ครับ
เห็นข้อมูลเห็นอะไรบางอย่าง นะก็เลยพุ่งมาที่คุณยายแห่งนี้ ระหว่างที่นั่งรถไปนะ
ครับ
คุณแม่ของคุณบีได้เล่าให้ฟังไหมว่าผู้ก่อเหตุเหมือนพยายามจะยื่นข้อเสนออ้างเรื่องของที่ดินหรืออื่นๆอะไรที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยที่จะได้ส่วนต่างมาแบบขอยืมไปซื้อตรงนี้ก่อนมีไหม
อ่า มีมีครับพี่อ่าแรกเองอ่ะทางคนร้ายบอกว่าพอดีทางลูกของคนร้ายครับพอดีก็ติดคุก
อืม
อืม
แล้วเอาที่ดินอ่ะไปจำนองไว้เพื่อจะเอา
อืม
เอาเงินอ่ะไปไถ่อ่าให้ลูกออกมาจากอ่าคดีอะครับ
อืม
ก็เลยเสนอที่ดินมาจำนำกับแม่ผม
อืมอืม อืม
อื
อืม
ม
แม่ผมก็เลยเหมือน อยากได้ที่ดินมั้งครับประมาณนี้ครับพี่แล้วเหมือนก็อาจจะโดนหว่านล้อม
อืม ฮะฮะเอ่อ
ก็ก็ก็เลยอ่าเสนอที่ดินมาให้
ครับ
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 ที่เป็นอ่าหนังสือเอกสารที่ว่าจำนองอะครับ
ครับ
อืม
คือคือในเบื้องต้นที่ฟังมานะยังไม่ได้แบบว่าสอบถามอะไรแบบชัดเจนนะคาดว่าอาจจะไม่ได้โดนป้ายยาหรอก
ครับพี่
อืม
แต่เกิดจากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีวิธีการพูดทำให้เกิดความเชื่อถือ
ครับ
หวานล้อม
หวานล้อม
เออแล้วก็เนี่ยจะสร้างเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเนี่ยพอผมถามว่าเกี่ยวกับที่ดินไหม
อ่า
มันจะเจออย่างเงี้ยคนเอ่อผู้เสียหายเจออย่างเงี้ยเยอะมาก
ถูกต้อง
อ้างเรื่องที่ดินแล้วก็เอ่อผู้สูงวัยตกเป็นเป้าหมายแล้วคนที่อยู่คนเดียวด้วย
อืม
อืม
แล้วพอพูดถึงเรื่องของที่ดินปุ๊บเนี่ยมันจะมีส่วนต่างอยู่อ่ะเดี๋ยวขอยืมก่อนอะไรประมาณอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายเอกสาร
อืม อืม
อ่าอย่างนี้ผู้สูงวัยก็จะไปถอนให้พอถอนให้ปุ๊บเสร็จแล้วหายไปเลย
อืม
ใช่
เออ
ส่วนใหญ่มักจะอ้างว่าเดี๋ยวจะให้ส่วนแบ่ง
อืมอืม
ส่วนแบ่งได้หาขายที่ดินได้แล้วจะได้กำไรเยอะเยอะมากเลยนะคุณ
อืม
ครับ
ยายอันนี้ดิฉันคาดการณ์จากเคสอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นนะ
อืม
เสร็จแล้วก็บอกว่ายืนรอตรง
อืม
ครับ
นี้เดี๋ยวจะไปขายที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะเอาเงินมาให้
ครับ
ประมาณนี้ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่ครับประมาณนี้ครับ
เออ
อืม
อืม
แสดงว่าวันที่พาคุณยายไปพอไปกดเงินเสร็จปุ๊บยื่นให้ไม่ได้พามาส่งบ้านด้วยปล่อยไว้ตรงนั้นเลยเหรอคะ
อ่าตอนที่ว่าเกิดตอนที่เกิดเหตุนะครับคุณแม่ผมมามาเอาสมุดสมุดบัญชีที่บ้านครับ
ค่ะ
แล้วก็คนร้ายไปอ่าไปไปกับคนร้ายที่ธนาคารธกส
ค่ะ
หลังจากนั้นเองอ่าได้เงินสองแสนไปแล้วคนร้ายถามว่าที่บ้านมีเงินอีกไหม
โอ้
โอ้โฮ
แม่ผมก็เลยบอกว่ามี
อ๋อ
ก็เลยมาเอาเงินสดที่บ้านอีกสี่หมื่น
โอ
โอ้โฮ
โอ้
เพื่อจะให้คนร้ายไปครับ
้ ครับครับเออที่บอก
อืม
ครับ
มาเอาที่สี่หมื่นคือแบบเขาเขาอ้างเขามาขอยืมเหรอฮะหรือไง
ใช่เขาเขาเขาถามไอ้รอบแรกคือได้สองแสนแล้ว
ค่ะ
เออ
แล้วเขาถามว่าคุณยายคุณยายมีเงินอีกไหม
อืม
แม่ผมก็เลยบอกว่ามีถ้างั้นเดี๋ยวมาเอาเงินที่บ้านอีกสี่หมื่น
โอ้ก็เลยมา
ค่ะ
คือคือคือในวันเดียวกันนะครับหลังหลังจากที่ว่ามาจากธนาคารธกสแล้วครับ
เอาเลย ครับ
อืม ค่ะ คุณบี
มาเอาเงินที่บ้านอีกสี่หมื่น
ค่ะ คุณบีขาในรถนั้นน่ะค่ะ
ครับ
มีคุณยายแล้วก็มีผู้ก่อเหตุเนี่ยกี่คนนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วน่าจะไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหมคะผู้ก่อเหตุ
ใช่ใช่ครับทั้งหมดเลยมีผู้ไอกระบวนการทั้งหมดนะครับทั้งหมดสี่คนครับ
โอ้
สี่คน สี่คน
แบ่งหน้าที่ทำงานกันยังไงคะ
ใช่ครับ
อ่ะยังไม่จบนะครับผู้ฟังครับเดี๋ยวพักกันก่อนแล้วกันนะฮะช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อนะครับเรื่องของรูปแบบที่ผู้ก่อเหตุนั้นมาลวงผู้คน นะต่างๆนานาในรูปแบบต่างๆนั้นจะเป็นยังไงฟังไปแล้วนะครับเพื่อได้ได้รู้เท่าทันป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วย นะฮะพักกันสักครู่นึงฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
เข้าช่วงที่สองของรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นกับผมเดียวจุริเดชงามเหลือหรือว่าทันชนนงามเหลือนะครับคุณฟังครับ เอ่อเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะผมก็มีโอกาสไปเป็นวิทยากรบรรยายสอนเรื่องการเขียนข่าว และก็หลักการพูดนะครับให้กับกองบัญชาการศึกษา ก็คือว่าเป็นนักเรียนระดับร้อยตำรวจเอกนะครับที่เขาจะขึ้นสารวัตรเนี่ยนะฮะ ที่กองบัญชาการศึกษาถนนวิภาวดีนะแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนข้อมูล ให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีด้วยนะ และนี่ผมไปฟังประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับก็คือตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยเขาถูกลวงจากภัยออนไลน์นี่แหละเสียเงินไป หนึ่งหมื่น บาทขณะเป็นตำรวจเองนะฮะก็ยังไม่ได้เงินคืนเลย นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่บอกว่าถูกแอบอ้างไปเนี่ยได้ฟังไปในตอนต้นแล้วและไม่พอนะฮะยังมีช่วงหนึ่งที่ ที่ผมเตือนภัยนะลูกหลานทั้งหลายด้วยว่าคุณปล่อยให้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายมากเป็นยังไงฮะไปฟังบางช่วงบางตอนในรายการสถานีประชาชนยกกำลังสามนะครับ
ตอนแรกวันที่ยี่สิบครับพอดีเขามาซื้อเงาะกันตั้งแต่วันแรกวันที่ยี่สิบครับมาซื้อเงาะกันได้เงาะไปส่วนหนึ่ง ก็คุยกับแม่ผมว่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่าจะมาซื้อเงาะอีกเก็บไว้ให้หน่อย แม่ผมก็เลยเก็บเงาะไว้แล้วก็ทางคนร้ายก็คือจะมามารับที่บ้าน
อืม
แม่ผมก็เลยไปขี่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเขาตรงหน้าปากทางเข้าเข้าบ้านนะครับ ก็เลยมาที่บ้าน
ค่ะ
มาพอมาที่บ้านเสร็จทางคนร้ายเห็นกล้องวงจรปิดที่บ้านผม ก็เลยลดลดกระจกลงบอกว่าแม่ให้ให้แม่ผมมาเอาเงาะไปส่งที่ตลาดตะพงหน่อย
อ๋อ
ครับก็เลยไปไปที่ตลาดตะพงพอไปถึงตลาดตะพงเสร็จ
ค่ะ
คนร้ายบอกว่าไม่มีเงินสด
อืม
ไม่มีเงินสดแล้วก็ให้คุณแม่ผมครับอ่านั่งรถไปกับเขาด้วยเพื่อจะไปกดเงินจ่ายค่าเงาะ
อืมอืมอืม
ครับแล้วแม่ผมก็ไปกับเขา
อืม
แล้วทางตอนขึ้นรถไปเขาก็เลยเหมือนพูดนู่นพูดนี่ครับแล้วก็เลยให้แม่ผมอ่ะขอยืมเงินแม่ผม
ครับ
อืม
แล้วก็มาที่บ้านกันอีกหนึ่งรอบเพื่อจะมาเอาสมุดบัญชี
ครับ
หลังจากนั้นเอาสมุดบัญชีเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ธนาคารธกส
อืม
กดเงิน กดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วคนร้ายได้เงินแล้วตอนนั้นสองแสน แล้วถามแล้วคนร้ายถามแม่ผมว่าที่บ้านมีเงินอีกไหม แม่ผมก็เลยบอกว่ามี แม่ผมก็เลยพากลับมาที่บ้านรอบที่สามเพื่อจะมาเอาเงินอีกสี่หมื่น
โอ้ ครับ
อื้อฮื
ครับแล้วก็ไป
อ
แล้วก็จะไปเอาเงาะกันที่ตลาดพง เพราะว่าเงาะตอนนั้นเงาะตอนแรกครับอยู่ที่ตลาดพงอยู่ แล้วพอได้เงินก็เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
ครับ
อ่า ทางคนร้ายบอกว่าเดี๋ยวทางนั้นไปซื้อสัญไอ้หนังสือสัญญาก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันที่บ้าน
ครับ
อืม
จะมาทำหนังสือสัญญากัน ครับหลังจากนั้นมาแม่ผมก็โทรหาคนร้ายประมาณสองสามรอบ
ค่ะ
ก็ยังตอนแรกยังติดอยู่ครับประมาณรอบที่สามรอบที่สี่ครับ ก็เหมือนคนร้ายปิดเครื่องไปแล้ว
อ๋อ
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นมาแม่ผมก็ก็เลยโทรหาน้องน้องสาวผม ก็เหมือนกับโดนหลอกไปแล้วครับ
ครับแล้ว
อ๋อ
น้องผมก็เลยมารับ
อาการ ครับอาการที่คุณแม่เนี่ยอ้างว่าโดนป้ายยานี่เป็นยังไงฮะ
มันแม่ตอนนั้นแม่ผมเหมือนอาการตกใจหมดเลยครับพูดอะไรไม่ค่อยถูกครับ
ตกใจ เอ่อเพราะว่าโดนเชิดเงินไปแล้วเนาะแล้วทีนี้เห็นบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่ารู้จักกับพี่ชาย
ใช่ครับ
ของคุณยายด้วยเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับตอนที่อยู่ในรถทางคนร้ายเลยคุยกับแม่ผมว่าเขารู้จักกับพี่ชายแม่ ทั้งๆที่ว่า พี่ชายของแม่ผมครับเสียชีวิตไปประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว
โอ้โฮ
อ้าว
แม่ผมก็ว่านึกว่าเอ้ยเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
โอ้
ก็เลยเชื่อ ประมาณนี้ครับ
อืม
เนี่ยคนที่หลอกเนี่ยก็คือว่า
รู้จักญาติประมาณสามถึงสี่คนนะครับ
ครับคนที่หลอกเนี่ยเป็นเป็นชายวัยเจ็ดสิบปีถูกต้องไหมฮะที่บอกว่ารู้จักกับพี่ชาย
ใช่ประมาณประมาณ
ฮะ
ใช่ครับ
รุ่นราวคราวเดียวกับผู้เสียหายเลย
เออ
เอ่อทีนี้เนี่ย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ชายเจ็ดสิบปีคนหนึ่งละเหลือสามคนสามคนนี่
ครับ
คุณยายจำจำได้ไหมอายุประมาณสักเท่าไหร่ฮะหรือหรือเป็นเพศไหนบ้าง
อ่า ทั้งหมดอ่ะมีผู้ชายสองคนครับแล้วก็มีผู้หญิงสองคน
อ๋อ
ผู้หญิงสองคนนั้นเราอายุราวๆประมาณอ่าสี่สิบกว่าปีครับสี่สิบต้นๆนะครับ
อืม อืมมีผู้หญิงด้วย
ครับ แล้วอีกคนนึงและผู้ชายอีกคนนึงก็อายุอยู่ประมาณหกเจ็ดสิบปีเหมือนกันครับ
โอ
อ้ืม
ครับมาเป็นกระบวนการครับแบบนี้
อืม ก็ดูอายุเยอะอยู่นะ
เออแต่ดิฉันแต่แต่พอคุณบีเล่ามาดูเป็นประโยชน์กับสังคมมากแต่
ครับ
อืม
ดิฉันกำลังวิเคราะห์อยู่แสดงว่าเขาต้องมาดูดูลาดเลาของคุณยายนะหลายวันพอควรเหมือนกันนะ
ถูก แล้วก็ต้องรู้ข้อมูลด้วยนะว่าคุณ
อืม
ใช่
ยายมีพี่ชาย
เออ
ใช่ใช่ครับ
เออ
แสดงว่าผู้ชายอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
อาจจะมาอาจจะมาดูครับ
เขาเขาพูดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรงจุดตรงใจคุณยายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเขารู้เขาบอกว่าเขารู้จักกับพี่ชายเป็นเพื่อนสมัยเรียนเอ้ยเป็นสมัยตั้งแต่วัยรุ่นกันมาครับแม่ผมก็เขาก็เลยเชื่อ
อ
อ๋
อืม
ื
ออ๋อ
มดูสิแสดงว่าเขาทำข้อมูลมาพอควรเหมือนกันนะพี่เดียวนะ
ครับ
เออสร้างเรื่องหรือเป็นไปได้อะว่า
ว่าไหม
ใช่ครับแม่ผมก็ก็เลยเชื่อครับ
คนนี้จะรู้จักจริงๆไหม แต่นี่เป็นรูปแบบที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่แถบอีสานมาก่อนนะแล้วก็หลาย
อืม
ๆ พื้นที่เลยเป้าหมายเนี่ยเป็นผู้สูงวัยที่เราจะเตือนกันไปบ่อยๆว่าเป็นไปได้ติดกล้องวงจรปิดเนี่ยดีมากที่ว่าคุณบีเนี่ยติดตั้งกล้องไว้ให้
ครับพี่
อืม
อย่างสองบอกว่าอย่าปล่อยให้ผู้สูงวัยเนี่ยอยู่เพียงแค่คนเดียวเพราะเหยื่อก็คือผู้
อยู่คนเดียว
ครับ
สูงวัยผู้ก่อเหตุก็จะมาเป็นแบบรูปแบบกระบวนการนะฮะไอ้เรื่องป้ายยาเคยเคยถามตำรวจแล้วว่าอาจจะไม่มีแต่เขาจะใช้วิธีการเนี่ยไปไปซื้อของ
อืม
อ่าซื้อของอะไรนี้ซื้อเงาะใช่ไหมฮะและเหมือนว่าจะได้ตังมา
ครับใช่ครับ
อะไรประมาณอย่างนี้แต่นี่เมื่อไหร่เนี่ยลวงให้สามารถขึ้นรถไปด้วยกันได้ก็จะเสนอขายเรื่องของที่ดินแอบอ้างเรื่องที่ดินแล้วก็บอกว่าเออตังค์ไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็
ยื่นข้อเสนอ
ยืมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พอได้ตังค์แล้วเดี๋ยวให้
อืม
อืม
ก็ได้ส่วนต่างไง
ส่วนใหญ่แสดงว่า scope ที่พี่เดียวเล่ามาคือมันเคยเกิดขึ้นหลายๆเคสรวมถึงเคสของคุณบีก็ลักษณะเดียวกันแสดงว่าตำรวจยังคงปราบไม่หมด
เออ ครับ โอ้เกิดบ่อยมาก อืม อืม นี่
อืม
คือมันเกิดบ่อยจริงๆฮะนี่ไปแจ้งความแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อืม
ก็ตอนนี้ทางตำรวจเขากำลังติดตามให้อยู่ครับ
อืม
อืมเอาละ
อืม
เมื่อเช้าทางผู้กำกับของสภ.เมืองระยองก็เข้ามาเยี่ยมที่ที่บ้านผมมาหาแม่ผมเหมือนกัน
ทางคดี
โอ้เยี่ยม
ครับเมื่อเช้า
ตำรวจมาแล้วผู้
เลย
ครับ
กำกับมาเองด้วยไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ผู้ผู้ผู้กำกับของสภ.เมืองมามาเองครับ
ค่ะ
อืม
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะทางคดีก็ว่ากันไปตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณ
อืม
ใช
ยายคุณยายเป็น่ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับตอนช่วงแรกๆผมไม่กล้าถามถึงเรื่องนี้แล้วเพราะว่าคุณแม่ผมอายุแกเยอะกลัวแกคิดมาก
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสอบถามแกตอนนี้เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันอาการแม่ผมก็เริ่มดีขึ้นแล้วผมก็เลยยังกล้าสอบถามแกได้มั่ง
อ๋อก็
ก่อนหน้านี้ผมไม่กล้าถามเลยครับเพราะว่ากลัวสุขภาพจิตแกไม่ไม่ดีครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมนะแต่ว่าสิ่งที่เนี้ยตอนนี้เอาเรื่องราวของเอ่อมารดาคุณบีเนี่ยมาออกนี่ถือว่ามารดาก็ได้ทำบุญด้วยนะ
ครับ
อืม
คุณบีก็ได้ทำบุญด้วย
ครับ
เพราะเนี่ยเราบอกว่าเราเสียหายสองแสนแล้วเรื่องราวโครงสร้างมันคล้ายๆกันเลยอย่างน้อยและสิ่งนี้คือส่งต่อไปในโลกออนไลน์เนาะโอ้ผู้คนทั่วโลกสามารถ
ครับ
ได้ยินได้ฟังกันได้เห็นด้วย จะเป็นประโยชน์นะฝากบอกคุณแม่หน่อย
ครับ
หรือว่าคุณบีเนี่ยเอาลิงก์ไปให้คุณแม่ดูว่าเนี่ยผู้สื่อข่าวนักข่าวนะก็ชื่นชมคุณแม่นะว่าคุณแม่ก็ได้มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวตำรวจเนี่ยท่านลงไปแล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
รอเวลารอเวลาในการแกะรอยเพราะว่า
คิดว่าจับได้แน่นอน
รถก็ชัดเจนตัวบุคคลก็ชัดเจนเพราะกล้องจับได้เห็นแบบชัดมากเนาะ
อืม เนอะกล้องเห็นชัดนะ
เออ
เป็นกำลังใจให้กับคุณบีและคุณแม่ของคุณบีด้วยนะคะ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับคุณบีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีต้องเตือน
ใช่
นะผู้สูงวัย
เพราะว่าก่อนเข้ารายการเราก็ได้คุยกันว่า
อืม
เอ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินหรือเปล่า อ๋อก็จริงด้วย
เออ เออเออมา
อืม เพราะว่ามีหลาย ๆ เคสเจอแบบนี้เหมือนกันเนาะ
คล้ายกันเลย
อ่ะ มาคุณผู้ชมค่ะนี่มาเตือนภัยกันหน่อย ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวและกันใครที่กำลังจะหางานไปทำงานต่างประเทศ
ครับ
ใช่
เคสนี้น่าสนใจบอกว่าชักชวนไปทำงานที่ออสเตรเลียแหมเงินเดือนสูงมาก เก้าหมื่น
หลักแสนเลยใช่
กว่าบาท
แล้วก็บางคนเนี่ยเข้าใจนะว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานในประเทศไทยบางคนก็บอกว่าแหมเงินเดือนเนี่ยไม่พอใช้บางคนก็อ่
อ๋อ ใช
ยากจะไปหาชีวิตที่ดีกว่าที่ต่างประเทศนะคะ เขาก็ไปเจอบุคคลบุคคลหนึ่งที่อ้างว่าเนี่ยเขาอ่ะก็ทำงานที่ต่างประเทศเหมือนกันนะ ถ่ายรูปโปรไฟล์หรูอยู่ดีว่าไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่รับบทเป็นแม่บ้านนะคะ แต่ว่าเงินเดือนเนี่ยเก้าหมื่นกว่าบาท แล้วเขา
สูงมาก
ใช่เขาก็เลยมาชักชวนเพื่อนๆถามว่ามาชักชวนเพื่อนๆว่า เอ๊ะ เธอสนใจไหมไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียกัน เพราะฉันอะไปมาแล้วนะเนี่ยชีวิตดีแบบนี้เลย ซึ่งตอนนั้นนะคะกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเขาก็สนใจ ก็เลยติดต่อไปขอขานชื่อว่านางสาวนก นางสาวนกเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการบอกว่าเดี๋ยว add ไลน์มานะ บางคนก็บอกว่าให้ติดต่อผ่าน Facebook ไป พอติดต่อผ่าน Facebook ไปอะค่ะ นางสาวนกบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการเรื่องของวีซ่าให้ วีซ่าที่ไปอะค่ะ พี่แป้งพี่เดียวจะเป็นวีซ่านักเรียน
ครับ อ๋อ
เขาบอกว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยไปแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ก็เลยชักชวนกลุ่มผู้เสียหายไปเนี่ยค่ะ
โอ้โห
อย่างที่เมื่อกี้เห็นเลยก็จะต้องมีพาสปอร์ตบัตรประจำตัวประชาชน เอกสารหลักฐานต่างๆ
อืม
ซึ่งตอนที่ทำการดำเนินการเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้โอนเงินไปที่บัญชีของนางสาวนกเนี่ยแหละ โอนเงินไปก็จะเป็นทั้งพวกทำเอกสารทำวีซ่า แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้พอหลังจากที่โอนเงินไปแล้วอะค่ะ ปรากฏว่าช่วงประมาณเดือนเมษายน ทางผู้เสียหายบอกว่า เอ๊ะทำไมตอนแรกบอกว่าเป็นวีซ่านักเรียน ตอนนี้มาขอเปลี่ยนเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยไปทำงานไม่ได้
ครับ
ใช
นะคะ ถือว่าผิดกฎ
ใช่
่
หมาย ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นผีน้อย
อืม
แต่บางคนพี่แป้งพี่เดียวก็ต้องยอมไป
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะไปมีชีวิตมีอนาคตที่ดีกว่า
อืมที่ดีกว่า
ก็เลยยอมไปอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเดือนพฤษภาคม ถัดมาเพียงแค่เดือนเดียวเองนะ ทางผู้ผู้ก่อเหตุนางสาวนกเนี่ยบอกว่าไม่ได้ไปแล้วนะ
อ้าว
กำหนดการยกเลิกทุกอย่าง เดี๋ยวจะคืนเงินให้ภายในระยะเวลา สิบห้า วัน แต่ผู้เสียหายบอกว่าโหรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ
เออ
สิบห้า วันผ่านไปจนตอนนี้ค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงวันนี้ สี่ห้า เดือนแล้วนะ ก็ยังไม่ได้รับเงินเลยอะ
อืมอืม อ่ะก็พอสมควรนะครับคุณผู้ฟังครับนะหลากหลายประเด็นที่หยิบยกมาเตือนภัยผู้คนต้องขอบคุณด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะฮะสื่อสาธารณะอีกแห่งหนึ่งที่มอบองค์ความรู้เปิดพื้นที่ช่วงเวลาดีๆแบบนี้มาเตือนภัยผู้คน นะฮะของพวกนี้อย่างยิ่งเลยนะครับผมก็ไปใช้ช่องทางตรงนี้เนี่ยในการเตือนภัยผู้คนอย่างต่อเนื่องด้วย อ่าเอาเป็นว่าฮะเราก็จะมาเจอกันนะฮะทุกวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะฮะฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส ด้วย วันนี้นะครับผมลาไปก่อนเจอใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.